กาฟิลถึงเวลาแล้วเนี่ยเปิดคลิปดิ
กดดิ
ไม่กาฟิลเปิดคลิปดิ
ไม่เอาไม่เปิด
เอาก็นายบอกจะเปิดอยู่เมื่อกี้
ไอ้เปิด
สองคลิปแล้วเนี่ยบิดพี่เนี่ย
ไม่อะไรนะ
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เสียงก็จะดังหน่อยนะวันเนี้ย
บอก
แต่คือวันนี้ผมจะพา น้องกาฟิลแล้วก็น้องไอซ์ไปตบไก่ในหมดตบไปนะแบบนี่
อยู่กับกู
ไปแบบ 3-4 เลย น่าจะตบเขาไว้อยู่อะไม่ว่าจะตบไหวไหม แล้วก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับมาอันนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ ในเกมนี้พ่อพาน้องๆมาตบไก่อะ ลงไหนดีครับฟิล
ตรงไหนก็ได้เลยพี่
ป่ะ
กาฟิวไหวอยู่แล้วเนี่ยกาฟิวอะคนเดียว
ใช่
เก็บหมดเลย
คือใครอยากดูคลิปกาฟิลโดนตบ 1-2 ก็ไปดูได้ในช่องกาฟิลนะ <laughs> กาฟิลเล่นอะไรนะเมื่อวาน
มาดูนะไม่ต้องมาดู
กาฟิลโดนตบยับเลยอะ นักล้อซิกแซกอะ
นะฟอสเจอกันเลยพี่
นะ กาฟิวตั้งไอวอลทำไมเจอคนเด้อ
เฮ้ยมีคน นี่ตรงนี้มีคนนี่ อะไรกาฟิลจะมาตบเขาโดนเขาตบเนี่ย
กาฟิว กำลังวิ่งไปอยู่กาฟิว
ไม่ได้
กำลังวิ่งอยู่กาฟิว กาฟิว อดทน ไปกาฟิววิ่งอยู่วิ่งอยู่ กาฟิวอย่า ตายนะเว้ยวิ่งอยู่ มาแล้ว
แต่ครับผม
เอากาฟิวโดนอะไรอีกน่ะ
โดนระเบิดตัวเอง
เอา
เกือบตาย
กาฟิวเล่น M79 เหรอ
ไม่กาฟิลเรียกไอ้เนี่ยไอ้ปืนลูกซองยิงระเบิดอะ
อะไรอยากเล่นเอดับ
อ๋อ
เฮ้ยใช่กาฟิลเล่นสไนโชว์หน่อยดิ
อยาก แต่หาไม่เจอ
มียาปะน่ะ
ไม่มี
แล้วไม่พันล่ะ
เนี่ยกาฟิวมาเอาดิน่ะ มานี่
ไม่กาฟิลไม่ต้องใช้ยากาฟิลโอดอยู่แล้ว นี่กาฟิลยายืนนิ่งๆนี่
ยิงแล้วโอ้ย
อย่าบ้าไหนเวลาต่อยไม่เลย
<laughs>
มาดิมาต่อยมาดิ
มีคนอ่ะ
ตรงไหนอ่ะโอ้ยนี่รถ
ไปดู
กาฟิวเป็นไรอ่ะ
ที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันชุบเพื่อนไปเอามันมันชุบเพื่อน
แตกแตก
ต้องส่งกาฟิลไปยิงแล้วเดี๋ยวรอดูกาฟิลเลย
มันอยู่โน่นมันอยู่โน่นนู่นอ่ะ
กาฟิลเจ็บแล้ว เอาให้ได้นะนี่
เอาเลยกาฟิวกาฟิวปิดฉากเลย
โอ้โหแล้วมันวิ่งแล้วนี่มันไปนี่แล้ว
เจ็บแล้วน่ะ โอ้ยกาฟิวไปเลย เร็ววิ่งวิ่งให้ทันเขาดิ มันวิ่งไปนู่นแล้วน่ะ
กูวิ่งไม่ได้
นี่มันพันยาอยู่เนี่ย
เอ้ยมันวิ่งพันยา
ไหวเปล่ายิงดิ
กาฟิว สู้ให้ได้
ไปยิงนี่พี่ไม่ยิงเนี่ย
นะ ลองยิงอยู่ถ้าสู้ไม่ได้อะเล็งอยู่เล็งอยู่
เออเต้นดิ ดิ
ปิดหน้าปิดหลังเลย
เชเต้นด้วย มา เฮ้ยเฮ้ยบนเขามี
บนเขาบนเขา
อุ้ย
โอ้ยปืนปิดกระบอก
ก็ไปเลยอะ
อะไรวะ
หนีหนีหนี
หยิบ
กับทองเลย
เลยเอ้า
เข่าเพียบเลยเข่าเพียบ
โอ้โห อุ้ยหมวกแตกเลย
อ้าว
กาฟิวช่วยด้วย อ้าว <laughs> ตายหมดเลย
อะไรโอ้โห มันมีอีกเหรอ ตอนนั้นมันดาวแล้วนะ ปล่อยให้กาฟิลไม่ยิงไง
อะไรอ่ะพี่ก็อยากให้ผมไปเดี่ยว เข้า
เนี่ย
บ้าน
ปามาตับสามมันมีใครเอาไหม
เฮ้ย
เราไม่ยอมฟาร์มัสเราฟาร์มัส
เฮ้ยบนเขามีตัว
เฮ้ย มีตัวบนเขาอีกแล้ว
ต้องจัดแล้ว
แล้วมีตัวเพิ่งโดดด้วยเมื่อกี้ เห็นอยู่อ่ะมัน
นั่นไหนนั่นไหนมันรอดักหัวแล้วอะ
ไปเข้าก็ได้
เฮ้ยพี่สองตัวเลย
อุ้ย
ยาม
ฉันโดนไก่ยิง
ไปช่วยอยู่
โอ้ยรถมาจากไหนวะ
อุ้ยมีรถมาด้วยเอ้ยใจเย็นๆ
อะตายละ
โอ้ โอ้โห โอ้ไม่น่ามาเลย ไม่น่ามาเลยกาฟิวไหว กาฟิวสู้ๆ
ขับพิวขี่รถหนี้เลย อะ
กาฟิวเขา
โอ้ย เดี๋ยวขี่รถ
<laughs>
ไปนู่นเลยนู่นน่ะวงฟ้านู่นน่ะ
ตรงไหน
เป็นพันเมตรเลย
โอ้โหไกลเกิน
เหรอไม่ถึงหรอกมาคนน้อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหมันกลัว
สองคน
มันกลัวพี่ไง
เพราะว่าพี่จัดเรียกกูเจอตัวเดียวรีบเก็บปืนเราให้ รีบเก็บปืนกันแล้วพี่
โอ้ย
เฮ้ยกี่ตัวน่ะ
ชิบหายแล้วกาฟิวเอ้ยกาฟิว มีแต่กระทะกูไปเออ มีแต่กระทะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้
ช่วยด้วยเหี้ย
มันมีของ พี่ผมมีแต่กระทะ
ก็เอาปืนมาตบเรา ปืนมาตบเราอะ
มีปืนแล้วมีปืนแล้ว มีปืนแล้วนี่
แม่งเหลี่ยมคือ
อยู่ไหนอ่ะ
เอา
ตัว
แล้วดูมีไก่ตายหนึ่งคนอ่ะ
ใครอะใคร
แต่กาฟิวตายคนเดียวเลยอ่ะ
เออ
ไอ้อะไรเรายังไม่ตาย
เฮ้ย
พี่ตรงพี่มีคนนะ
เราเป็น
มาได้ไง
เราไม่ไหนอยู่
กาฟิวไปหา AW มาให้ดีเดี๋ยวให้ SKS เลยเนี่ย
ไม่เอา
ระดับเบลมันอยู่ในตู้มีไหมฮะ
เฮ้ยบาเลส
ตรงไหนอะ
เฮ้ย
เนี่ยกับฟิวเอาไหมเนี่ย SKS
มันบอกกูอ่ะ
เอ้ย SKS เนี่ยกาฟิล SKS เนี่ย
พี่เล่นไหมเนี่ยพี่เล่นไหมเนี่ยบาเลสเนี่ยเอ้ยกาฟิว กาฟิว
บิดตึงตึง
กาฟิว
โอ้โห
เอ้ยกู
เฮ้ยเฮ้ย
รถมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยขโมยรถเนี่ยขโมยรถขโมยรถ
เอาบาเลส มาเอาบาเลสมา เอาบาเลสมา เอาบาเลสกู
<laughs> ไอ้กาฟิลบิด
เขาเรียกว่าบิด แหวน
เอา
ยิงรถยิงรถ <laughs> ไม่ต้องขี่แล้วเนี่ย
เอาบาเลสมา เอาเฮ้ยกาฟิวทะลุไอ้วอ
ไม่แต่เดี๋ยวไม่ต้องขอก็ได้เดี๋ยวกาฟิลไปยิงคอแล้วกาฟิลก็ตายอ่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บก็ได้นะ
เอาบาเลสมา เอา
โอเคครับตอนนี้เราก็มาติดตามการวิ่งไล่จับของไอซ์กับกาฟิลนะตอนนี้เขาก็วิ่งไปแล้ว
ไล่กาฟิวไปหาคนอ่ะ คนหายไปไหนหมดอ่ะ
ตอนนี้กาฟิลก็ทิ้งระยะประมาณ20 เมตรละกาฟิลขึ้นป้อมมาแล้วครับตอนนี้อุ้ยไอซ์ตามทันแล้วจังหวะนี้
เอาบาเลสมา
อุ้ยตั้งผิด เฮ้ยมีคน กาฟิลยิงดิ
ไหนเอา ทำไมไม่ให้กาฟิวไปหา กาฟิวไปไหนเอ้ยกาฟิวรถมากาฟิว ล้
โอ้โหกี่ตัวน่ะ
มหนึ่งล้มหนึ่งเอากาฟิวเอ้ยไอวอหายหมดเลยกาฟิวไอวอหายเพราะเอาไปดักหน้ากาฟิวหมดเลยอ่ะ
หลายตัวจัดเลยอ่ะ
ล้มสองล้มสอง
นี่ขอนาฬิกาหลายตัวจัดเลยนะ
กูไม่ให้เราคืนจริงอ่ะ
เอา
เอ้ยได้บายเวทแล้ว
เลย มาเลยกูไม่มีกระสุนด้วย
แต่กูมีไง
<laughs>
ใช้ไปหมดแล้ว เราใช้กระสุนไปหมดแล้วไอ้
เอาไอ้สัตว์
ไม่ลบไปแล้ว
นี่
เจ้าเจ้าว่าวิ่งแดน
อุ้ยนัดละร้อยเจ็บจัด
โอ้พี่ช่วยคอยแน่พี่
ช่วยได้ไหมอ่ะ
ตำยำไข่ทอดคืออะไรวะ
ช่วยได้ มีสองตัวมันล้มแล้วเนี่ยมันล้มแล้ว
ใช่ใช่ เมื่อกี้พี่ยิงหมดเลย เฮ้ย
พี่สลิงพี่ข้างหลังพี่สลิง
ตรงไหนวะ
ยังจะโหนสลิงตามมาพี่ข้างหลังอ่ะ มันโหนสลิงตามมาพี่เอ้าไปนู่นแล้ว
เอ้า อะไรอ่ะมันทำอะไรของมันวะ ไม่เดี๋ยวไปชุบก่อนนะแล้วค่อยมายิง
ทำไมพี่เป็นคนบิดแบบนี้
<laughs> เอาเมื่อกี้ไม่มียาออกมาก่อนเลย
ตายแล้วถ้าเจอบาเลต ถ้าได้บาเลตนะเมื่อกี้ ไม่มีใครตายหรอกตายคนเดียวเนี่ยแหละ
โอ้ย นี่ไงตาย3คน
นี่ไงตายคนเดียวเลย ตายคน
<laughs>
เอารถระเบิดเอา
เดียว
เอ้า
เออ
ตาย3คนเลยอะ
ต้นระเบิด โอเคจบแล้วใช่ไหม
ใช่กาฟิลอัดคลิปอยู่ไหมอะ
มาไม่ได้อ่านแล้วทำไม
เอ้า แล้วเมื่อกี้กาฟิลได้ปิดคลิปยัง
ปิดไปนานแล้ว
ปิดยังไงไหนลองพูดปิดคลิปดิ
โอเค
Nope. เอ้า ชิกับฟิลบิดอีกแล้ว อ้าว
กระปิบ
โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปเนี้ยคือกาฟิลบิดพี่อีกแล้วอ่ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปละ
อยู่ในโลบอกแล้ว
มีใครดูถึงตอนนี้บ้าง มีใครอยากเข้ามาเล่นเหมือนคาฟิลครับน้องไอซ์บ้างถ้าเกิดมีใครอยากเข้ามาเล่นแบบเนี้ย ก็สามารถเข้ามาตรง Discord พี่ได้นะ Discord พี่จะทิ้งไว้ตรงเนี้ย ตรงคำอธิบายทุกคลิปเลยแต่ถ้าดิสต้องเข้าที่คลิปล่าสุดเลยนะเพราะว่า ลิงก์ดิสมันจะไม่หมดอายุเข้ามาแล้วก็ แนะนำตัวส่งรูปโปรไฟล์บอกอายุบอกชื่อ แล้วพี่จะเป็นคน add เกมไปเอง เข้ามากันเยอะๆนะครับพี่ก็อยู่นะเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาได้นี้ ไม่ใช่ดิเข้ามาเลยเข้ายังกดยังกดเลย